ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ดีนี่ชมผลงานชอเชื่อมีลุ้นคืนทัพผู้ดี ทรอยดีนี่ชื่นชมลุค ชอว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในสนามในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะคริสตัลพาเลซในศึกพรีเมียร์ลีก ดีนี่ประทับใจกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ลอนดอนใต้และยกให้แนวรับบั้นท้ายสะบึมติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของ บี บี ซี อดีตหอกวัตฟอร์ดกล่าวว่าชอเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามและมีโอกาสที่จะติดทีมชาติอังกฤษชุดลุยฟุตบอลโลกในช่วงโค้งสุดท้ายหากเขายังคงรักษาฟอร์มการเล่นในระดับนี้ไว้ได้ ปัญหาอาการบาดเจ็บคุกคามเส้นทางอาชีพของชอที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาโดยตลอดแต่เขากำลังมีความสุขกับช่วงเวลาที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งในอาชีพภายใต้การคุมทีมของอโมริมโดยลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องทั้ง สิบสาม เกมในลีกของยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ลุค ชอเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามอย่างไม่ต้องสงสัย ดีนี่กล่าวรูปแบบที่คริสตัลพาเลซอาจไม่ได้ดีนักแต่เขาก็ดูกำลังทำผลงานได้ดีในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้าย เขากำลังแสดงให้เห็นถึงความฟิตและด้วยสถานการณ์ที่ยูไนเต็ดดูเหมือนจะกำลังไปในทิศทางที่ถูกต้องการเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษในช่วงท้ายเกมอาจจะเป็นไปได้ชอติดทีมชาติอังกฤษไปแล้ว สามสิบสี่ นัดนับตั้งแต่ประเดิมสนามในปี สองพันสิบสี่ แต่ไม่ได้ลงเล่นให้ทัพสิงโตคำรามมานานกว่า หนึ่ง ปีแล้ว มีรายงานว่าแหล่งข่าววงในของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างสงสัยกับการตัดสินใจของโทมัสทูเคิลต่อชอในการไม่เรียกแข้งมากประสบการณ์รายนี้ติดทีม ทำไมแมนยูไนเต็ดยังต้องการอะไรมากกว่านี้แม้โจชัวเซิร์กซีเริ่มฉายแววหลังจากหลุดจากแผนมาหลายเดือนดาวยิงดัชกลับมากลายเป็นคนสำคัญขึ้นมาอย่างกระทันหันโจชัวเซิร์กซีต้องรอโอกาสในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบน อโมริมอยู่นานในฤดูกาลนี้แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแบบเหนือความคาดหมายภายในเวลาเพียงสัปดาห์เดียวทั้งที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าเขาเตรียมเก็บกระเป๋าย้ายทีมในตลาดมกราคมแบบแทบจะแน่นอนแล้วก่อนเกมที่ได้ลงตัวจริงแบบเซอร์ไพรส์ในคืนวันจันทร์ที่แล้วกับเอเวอร์ตันเพราะการขาดหายไปของเบนจามินเชสโกและมาทุตคุนยาเวลาลงสนามของเซิร์กซีรวมทั้งฤดูกาลมีเพียง เก้าสิบ นาทีจากการลงเป็นตัวสำรองเป็นครั้งคราวหลายครั้งเขานั่งอยู่บนม้านั่งสำรองและไม่ได้ถูกใช้งานเลย หลังจากได้ลงครบ เก้าสิบ นาทีในโอลด์แทรฟฟอร์ดและเกือบยิงได้ สอง ประตูช่วงท้ายเกมแต่ถูกจอร์แดนพิกฟอร์ดเซฟสุดมหัศจรรย์โดยหนึ่งลูกอาจเป็นการเซฟที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เขาก็ได้ลงตัวจริงต่อในเกมเยือนคริสตัลพาเลซวันอาทิตย์แล้วได้เล่นอีกครบ เก้าสิบ นาทีทันใดนั้นเขาเพิ่มจำนวนนาทีการเล่นของฤดูกาลขึ้น สาม เท่าในเวลาเพียง สอง นัดและยังสร้างผลงานเชิงบวกอีกด้วยหลังจากเฉียดไปหลายครั้งเกมเจอเอเวอร์ตันเซิร์กซียิงประตูตีเสมอแบบคมกริบในเกมกับพาเลซทำให้เขาได้ฉลองท่าปืนกลของกาเบรียลบาติสตูต้าในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบเกือบหนึ่งปีเต็ม หลังเกมเซิร์กซีบอกกับ ที เอ็น ที Sport ว่าการเป็นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมายความว่าคุณต้องทำผลงานให้ได้ พร้อมยอมรับถึงผลกระทบทางจิตใจจากการไร้ประตูยาวนาน จริงๆแล้วช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วเขาดูหมดความมั่นใจอย่างชัดเจน แถมยังถูกแฟนบอลตัวเองโห่ใส่อย่างหนักในช่วงหนึ่งเมื่อเดือนธันวาคม ถ้าคุณยิงประตูไม่ได้เป็นเวลานานมันก็มีผลกับคุณ แต่ผมมีเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยม คนรอบตัวที่ดีและเราช่วยกันทุกวัน พวกเขาทำให้หลายอย่างง่ายขึ้นสำหรับผม เขาเสริมว่าประตูนี้คือรางวัลของความอดทน ความพยายาม และการพยายามทำผลงานให้สม่ำเสมอ ผมขอบคุณเพื่อนร่วมทีมผู้จัดการทีมงานทุกคน มันเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีจริงๆ ความสม่ำเสมอคือกุญแจของเซิร์กซี เบนจามินเชสโก เกมกับเบรนท์ฟอร์ด ซันเดอร์แลนด์ ไบรอัน เอเบโม ลิเวอร์พูล ไบรตัน และกาซิมิโร่ ไบรตัน นอตติงแฮมฟอเรสต์ คือผู้เล่นยูไนเต็ดเพียงไม่กี่คนที่ยิงได้สองนัดติดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ยังไม่มีใครยิงสามนัดติดได้เลยกรณีของเซิร์กซีก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อเขายิงสองประตูใส่เอเวอร์ตันในเกมเหย้านัดแรกของอโมริมเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ทำให้หลายคนคิดว่านั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ยิงในลีกอีกเลยจนถึงเกมล่าสุดนี้ ฟุตบอลคือเรื่องของความมั่นใจและเมื่อเชสโกอาจต้องพักยาวถึงกลางเดือนธันวาคม โอกาสจึงเปิดกว้างตรงหน้าเซิร์กซี หากเขาพร้อมคว้าไว้และพูดตามตรงเขาจำเป็นต้องทำให้ได้ หากอยากอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปหลังจบฤดูกาลนี้ การย้ายทีมในเดือนมกราคมไม่น่าเกิดขึ้น แม้มีข่าวลือออกมาก็ตาม แมนยูไนเต็ดขาดส่วนผสมสำคัญ ยูไนเต็ดต้องการกองหน้าที่สม่ำเสมอทำประตูได้ต่อเนื่องสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า ทีมที่ดีไม่จำเป็นต้องถึงขั้นยอดทีม มักมีหัวหอกที่ยิงได้อย่างต่อเนื่อง คนที่ฟอร์มเปรี้ยงขึ้นมาสักช่วงหนึ่งหรือสองช่วงในแต่ละฤดูกาล จนช่วยทีมเก็บแต้มสำคัญในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก เบรนท์ฟอร์ดมีอีกอร์เตียโก้ สิบเอ็ด ประตูจาก สิบสาม เกม ไบรตันมีดานนี่เวเบก เจ็ด จาก สิบสาม และคริสตัลพาเลซมีฌอง-ฟิลิปป์ มาเตต้า เจ็ด จาก สิบสาม ส่วนยูไนเต็ดมีเอ็มเบโมเป็นดาวซันโวที่ ห้า ประตู แถมไม่ใช่กองหน้าตัวหลักด้วย ตลอดยุคทอง ยี่สิบเจ็ด ปีของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน ยูไนเต็ดคือทีมต้นแบบของอังกฤษที่ทุกคนอยากโค่น พวกเขามีนักเตะระดับโลกและยังมีกองหน้าที่เป็นยอดดาวยิงเวนดูนี่ ลุดฟานิสตรอย แอนดี้โค โรบินฟานเพอร์ซี่ ดิมิทาเบอร์บาตอฟ โอเล็กกุน่าโซชา และดวายยอร์ก ล้วนเคยทำลายแนวรับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกมาแล้วทั้งนั้น สำหรับเซิร์กซีวัย ยี่สิบสี่ ปี เขามีเพียงหนึ่งฤดูกาลเท่านั้นที่ยิงกระจาย สิบหก ประตูจาก สามสิบแปด เกมลีก ซึ่งเกิดขึ้นในลีกเบลเยียมกับอันเดอร์เลช ส่วนก่อนย้ายมาโอลด์แทฟฟอร์ด เขายิงให้โบโลญญา สิบเอ็ด ประตูจาก สามสิบสี่ เกม ตัวเลขที่ยังไม่พอจะขับเคลื่อนทีมได้ทั้งฤดูกาลนั่นเป็นเหตุผลที่ยูไนเต็ดจำต้องหากองหน้าเพิ่มเข้ามาเสริมระยะยาวเพื่อตอบโจทย์คู่กับเชสโก กองหน้าตัวจริงของทีม เซิร์กซีอาจช่วยได้ระดับหนึ่งแม้สถานการณ์ตอนนี้ดูดีขึ้น แต่ก็ยังไม่พอให้วางใจได้ทั้งหมด อโมริมและทีมเสริมทัพต้องคำนึงถึงจุดนี้ก่อนทุ่มงบทั้งหมดไปที่การเสริมกองกลาง บรูโน่ตัวแสบเมาส์เผยเบื้องหลังฟรีคิกปลิดชีพพาเลส เมสันเมาส์เผยเบื้องหลังจังหวะฟรีคิกประตูชัยในเกมกับคริสตัลพาเลซว่าตัวเขาเองก็ถูกบรูโน่แฟร์นันด์หลอกไปด้วยจนเกือบตั้งตัวไม่ทัน แม้ว่ากองกลางเจ้าของเสื้อหมายเลขเจ็ดจะเป็นคนซัดประตูชัยให้ยูไนเต็ดจากลูกสูตรในจังหวะการเล่นลูกตั้งเตะ แต่จากการเปิดเผยล่าสุดของเมาส์ทำให้ทราบว่าเพลย์การเล่นอันชาญฉลาดของบรูโน่แฟร์นันด์ในจังหวะนั้นคือคีย์สำคัญที่มาของประตูชัย ผมบอกกับบรูโน่ว่าเดี๋ยวฉันจะเคลียร์ให้นายเอง แล้วเขาก็บอกกับผมว่าไม่นายอยู่ตรงนั้นแหละ เมาส์อธิบายพร้อมรอยยิ้ม แต่ผมก็ยังยืนยันนะ บอกว่านายแหละยิง เพราะผมคิดว่าวันนี้แดดแรงและมันสร้างปัญหานิดหน่อยสำหรับครึ่งแรกของเราเวลาเจอบอลยาว แล้วก็ใช่ ผมคิดว่าดีโน่ก็คงมองเห็นบอลในกรอบประตูได้ยาก แต่เขาก็ไม่ยอมบอกกลับมาว่าไม่นายอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วเขาก็เคลียร์บอลให้ผมเลย คุณก็เห็นปฏิกิริยาของผมแล้ว และผมก็ทำสำเร็จ ยูไนเต็ดกำลังมีพัฒนาการอย่างเงียบๆในการเล่นลูกตั้งเตะ โดยตอนนี้สถิติขึ้นมาเทียบเท่ากับอาร์เซนอล เอกอุแห่งลูกตั้งเตะที่ สิบ ประตู หลังทำได้ สอง ประตูในเกมกับพาเลส ผมชอบอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นและโอกาสในเกมก็ไม่ได้มีมากมายนัก โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีก เมาส์กล่าวเสริม ดังนั้นเมื่อมีโอกาสสิ่งสำคัญคือต้องคว้าโอกาสนั้นไว้ ยิงให้เข้ากรอบหรือไม่อย่างน้อยก็ต้องทำให้ผู้รักษาประตูได้ออกแรงเซฟ ลูกตั้งเตะสำคัญแค่ไหนในเกมตอนนี้ ใช่สำหรับผมแล้วกับการทำประตู ผมตื่นเต้นมากที่ได้เห็นลูกเข้าประตูและทำประตูได้ และที่สำคัญที่สุดคือการคว้าสามแต้มให้ทีม ฟีฟ่าไฟเขียวให้สโมสรพรีเมียร์ลีกเก็บตัวนักเตะที่ต้องไปลุยศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นได้ช้าลงอีกหนึ่งสัปดาห์ เดิมทีนักเตะต้องถูกปล่อยตัวภายในวันที่ แปด ธันวาคม แต่เดลี่เมลรายงานว่าฟีฟ่าอนุญาตให้เลื่อนไปเป็น สิบห้า ธันวาคม แปลว่าแต่ละสโมสรจะมีเวลามากขึ้นก่อนเสียผู้เล่นไปให้ทีมชาติในการแข่งขันที่โมร็อกโก ซึ่งจะเปิดฉากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ซันเดอร์แลนด์จะได้ผู้เล่นสำคัญทั้ง เจ็ด คนอยู่ช่วยทีมในศึกดาร์บี้แมตช์กับนิวคาสเซิลวันที่ สิบสี่ ธันวาคม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีลุ้นใช้งานอามัดเดียโล ไบรอัน เอเมโม และนูแซมมาซาอุยในเกมกับบอร์นมัธวันที่ สิบห้า ธันวาคม แม้จะยังไม่ชัวร์เพราะเป็นวันเดียวกับ deadline ใหม่ที่ฟีฟ่ากำหนด แมนยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในทีมที่กดดันให้ฟีฟ่าขยับ deadline ออกไป เพราะผู้เล่นที่ไปแอฟคอนอาจพลาดถึง แปด นัดรวมทั้งเกม เอฟ เอ คัพรอบ สาม หากทีมชาติของพวกเขาผ่านเข้าชิงในวันที่ สิบแปด มกราคม ที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุที่นักเตะรายงานตัวช้ากว่า deadline เช่นกรณีอันเดโอนาน่าที่ไปช่วยแคเมรูนช้าจนพลาดเกมแรกของแอฟคอน สองพันยี่สิบสาม เพราะรอเล่นให้แมนเต็ดก่อน แต่หนนี้นายทวารวัย ยี่สิบเก้า ปีกลับไม่มีรายชื่อ เดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนาออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุว่าทำไมมาคัส แรชฟอร์ดถึงมีปัญหาช่วงที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเมื่อย้ายมาอยู่ที่สเปน หลังจากที่มาคัส แรชฟอร์ดย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมายังบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัว เมื่อช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบ ห้า ถึง สองพันยี่สิบหก จนถึงตอนนี้เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยิงไปแล้ว หก ประตูจากการลงสนามทั้งหมด สิบแปด นัด ทั้งนี้หัวหอกชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของบาร์เซโลนา เนื่องจากเขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก ซึ่งตรงกับแผนของฮันซี่ฟลิกที่ต้องการผู้เล่นสารพัดประโยชน์ เขามีความสุขกับพวกเราบาร์เซโลนา มาคัสเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม เขาต้องเผชิญกับภาระที่ต้องเป็นผู้เล่นคนสำคัญของแมนยู ซึ่งยูไนเต็ดก็เหมือนกับเรา เป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเขาต้องเจอกับมันตั้งแต่ยังเด็กเกินไป เขาเจอความยากลำบากเล็กน้อยกับการเปลี่ยนแปลงของยุคใหม่ที่ยูไนเต็ดด้วยเช่นกัน ถ้าคุณมองดูยูไนเต็ดในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา พวกเขามีความยากลำบากในการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ เพื่อกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง เขาอยู่ในทีมชุดนั้น ดังนั้นมันไม่ง่ายสำหรับผู้เล่นที่โดนตั้งความคาดหวังไว้สูง เมื่อคุณเป็นผู้เล่นคนสำคัญ คุณจะต้องเจอกับภาระหลายอย่าง เรากำลังมองหาผู้เล่นแบบเขาในตลาด ผู้เล่นที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในเกมรุก ซึ่งเราสามารถเซ็นสัญญายืมตัวมาคัสได้ในตอนนี้ เป็นเพราะความปรารถนาของเขาที่จะเล่นให้บาร์เซโลนา เขาอดทนรออย่างมาก เขารู้ว่าเรากำลังมีปัญหาด้านการเงิน แต่เขามีความอดทนเขารอและเราก็มีความสุขที่มีเขาอยู่ในทีม ผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนากล่าวกับเดอะไทม์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ